เราคุยกับนักวิชาการนะครับ อาจารย์พิสิทธิ์ ลี้อาธรรมครับ นักวิชาการอิสระ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ครับ อาจารย์มองสถานการณ์ภาษีตอบโต้ของสหรัฐซึ่งยังยืนพื้นที่ 36% อย่างเงี้ย ทีมมองประเมินการทำงานของทีมไทยแลนด์หน่อยครับว่าที่ผ่านมาถือว่าทำงานผิดพลาดหรือทำงานเป็นยังไงครับ
ผมก็ไม่อยากที่จะ ไปต่อว่าต่อขานนะครับ
ครับ
แต่ก็อยากจะขอตั้งข้อสังเกต ว่า ปกติแล้วเนี่ยการเจรจาแบบนี้เนี่ย มันมีความสำคัญมาก
ครับ
นะครับ
อืม
และทรัมป์เองในอเมริกาเนี่ยเขาก็ ใช้ตัวเองเป็นหลักด้วยไม่เหมือนกับผู้นำอื่นในอเมริกาที่
ครับ ครับ
เรื่องแบบนี้จะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ แต่งวดนี้ทรัมป์เขาเล่นเองเพราะทรัมป์อยากจะเป็นพระเอกในอเมริกาในเรื่องนี้
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก แต่ว่าเราเนี่ยเราส่งรัฐมนตรีคลังไป เฉยๆเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ได้เจอทรัมป์ เจอ
อืม
ค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ของอเมริกา
ครับ
นะครับ เราก็คงจะไม่ได้มีโอกาสที่จะต่อรองอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าไม่ได้พบผู้นำที่มีอำนาจตัดสินใจของอเมริกาก็คือทรัมป์
อืม
นะครับน่าเสียดายที่ผู้นำเราเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะต้องอย่างน้อยต้องเป็นนายกที่ต้องไป
ครับ
ถ้าเป็นนายกไปเนี่ยนะครับเขาจะต้องเปิดประตูต้อนรับที่ทำเนียบขาว
ค่ะ
นะครับแต่ว่างวดนี้เราไปแบบ
ครับ
ไม่ได้มีอะไรเลยที่เขาจะให้ความสำคัญนะครับนี่ก็เรื่องที่หนึ่ง
อืม
ดังนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมอัตรา 36% จึงยืนอยู่ ผมแค่จะบอกว่า
ค่ะ
เขาไม่ได้พิจารณาอะไรด้วยซ้ำ คือเมื่อ3เดือนที่แล้วก็บอก 36% งวดนี้ก็ 36% นะครับ
ครับ
ไม่เหมือนกับประเทศอื่นที่เขามีการเจรจาเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้ หรือแม้กระทั่งประเทศ อื่นก็ตามนะครับก็แน่นอนครับมันก็มีความก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้าอยู่ ตัวอย่างเช่นของญี่ปุ่นเนี่ยจากเดิม
ครับ
เขาบอกว่าโดน 24% แต่งวดนี้ญี่ปุ่นก็โกรธมากที่ขึ้นไปเป็น 25% นะครับ
ครับ
อืม
หรืออย่างประเทศอย่าง ที่ตุนิเซียเนี่ย เมื่อ3เดือนที่แล้วบอก 28% งวดนี้ก็ลดเหลือ 25% นะครับ
ค่ะ
ประเทศอื่นอย่างเช่นแม้กระทั่ง ลาวเนี่ยเมื่อก่อนโดน 48% นะครับ
อา
งวดนี้ก็เหลือ 40
ค่ะ
ครับ
นะครับหรือเมียนมาเนี่ยเมื่อก่อนก็โดน 40 งวดนี้ก็เหลือ 40 เพราะฉะนั้นผมคิดว่าณเวลานี้อเมริกาก็มีอยู่ในใจแล้วว่าเขาต้องขึ้นอัตราภาษี ระหว่าง 25-40%
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่อง แปลกใหม่เลยเพราะว่า ฐานะ การค้าระหว่างประเทศของอเมริกาที่ขาดดุลมาโดยตลอดเนี่ย ตามหลักมันต้องมีการลดค่าเงิน
ครับ
เหมือนกับที่เราเจอเมื่อตอนปี 2540 ในประเทศไทย
อืมครับ
แต่เงินดอลลาร์มันลดค่าไม่ได้ นะครับโดยเทคนิคก็ต้องใช้วิธีการขึ้นอัตราภาษีแบบนี้ นะครับก็เป็นการพยายามจะดึงให้ ดุลการค้าเนี่ยเข้าสู่ภาวะดุลแบบที่เมืองไทยเราตอนนั้นเราก็ลดค่าเงินจนกระทั่งค่าเงินบาทเนี่ยทำให้เราเกินดุลการค้าเป็นต้นนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยว่ามันต้องโดนอัตราภาษีอัตราใดอัตราหนึ่งแต่
อืม
ผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยควรอยู่ในกลุ่มเดียวกับประเทศอย่างญี่ปุ่นเกาหลีหรือมาเลเซีย
ครับ
นะซึ่งโดน 25% นะฮะ เราไม่น่าจะอยู่ในกลุ่มเดียวกับลาวหรือเขมรที่โดนไป 40%
ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องถือว่ารัฐบาลตอนนี้ยังไม่ได้ทำการบ้านที่ดีเพียงพอเหมือนกับว่า
ครับ
อืม
อเมริกาเนี่ยให้เราเนี่ยอยู่เฉยๆก่อนคืออยู่ที่เดิม นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตเบื้องต้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
ข้อสังเกตต่อมานี่ก็คือว่า จริงๆถ้าเราจะไปเจรจาเนี่ยนะครับจะเป็นอัตราไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ถ้าเราดูโครงสร้างของ สินค้าออกของเราที่ไปอเมริกาเนี่ย นะครับเราส่งออกไปอเมริกาเนี่ยประมาณ45 ถึง 50พันล้านเหรียญสหรัฐ
ครับ
นะครับที่สัดส่วนก็ประมาณ 15 ถึง 18% ของส่งออกทั้งหมด นะจริงๆก็ไม่ได้มากนะครับ
ครับ
15 ถึง 17% 18% แต่ว่า ในบรรดา มูลค่าสินค้าเกือบ 50,000 ล้านเหรียญเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสินค้าที่ เป็นของต่างชาติที่มาลงทุนในไทย
ครับ
นะครับเริ่มจากที่กลุ่มที่หนึ่งก็คือจีนที่มาช่วงหลังเนี่ยย้ายโรงงานมา แล้วก็มาทำอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็ส่งไปอเมริกาเพื่อง่ายมาถ้ายี่ห้อขายว่าทำในเมืองไทยไอ้กลุ่มนี้ผมคิดว่ารัฐบาลก็ควรจะปล่อยให้จีนเขาไปว่ากันเองนะครับ
ครับ
กลุ่มที่สองเนี่ยที่มีมูลค่าเยอะเนี่ย ก็น่าจะเป็นสินค้าที่ โรงงานของอเมริกันเองก็ดีหรือญี่ปุ่นก็ดีเนี่ยมาตั้งในเมืองไทยแล้วก็ส่งออกไป
ครับ
นะครับเช่น ซีเกตที่ผลิตพวกฮาร์ดดิสก์ของคอมพิวเตอร์
ครับ
นะหรือญี่ปุ่นที่ผลิตรถยนต์แล้วก็ส่งไป อเมริกา ซึ่งผมว่าส่วนนี้ ทั้งจีนทั้งขอโทษทั้งญี่ปุ่นทั้งผู้ประกอบการอเมริกันนะฮะหอการค้าอเมริกันเนี่ยคงต้องดิ้นรนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ส่วนที่สามเนี่ย นะครับก็คือสินค้าเกษตรซึ่งมีมูลค่าเพียงประมาณ 5,000 ล้านเหรียญสหรัฐ นะครับหรือประมาณ 2% ของมูลค่าส่งออก หรือ 10% ของมูลค่าที่เราส่งไปอเมริกาเนี่ย
ครับ
ส่วนนี้สินค้าเกษตรเหล่านี้นะครับเป็นอันที่รัฐบาลเนี่ยควรจะเอาใจใส่ดูแล นะครับ
ครับ
ให้เราเนี่ยได้รับอัตราภาษีที่ดีกว่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตัวอย่างเช่นข้าวเราส่งออกไปประมาณ800ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ
ครับ
ซีฟู้ดประมาณ 1,500 ล้านเหรียญสหรัฐหรือว่ายางพารานะฮะ ซึ่งรวมไปถึงถุงมือและยางรถยนต์เนี่ยก็ประมาณ700ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะ พวกกุ้งนะครับพวก ไก่สด
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของน้ำตาลนะฮะ
ครับ
เบ็ดเสร็จเนี่ยรวมกันประมาณ 5,000 ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะ คิดเป็นประมาณ 10% จริงๆก็ไม่ถึงประมาณ 10% ของที่เราส่งบอกไปอเมริกา
ครับ
นะฮะ
อืม
พวกนี้ก็ต้องโดนอัตราภาษีที่สูงถึง 36% เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยแข่งกับเพื่อนบ้านอย่างเช่น ถ้าเกิดมาเลเซียเขาโดนแค่ 25% เนี่ยเราก็จะเสียเปรียบ
ค่ะ
นะครับแต่ผมเชื่อว่าสินค้าเกษตรเหล่านี้ อเมริกาเนี่ยมีความต้องการสูงแล้วก็ยากที่ประเทศอื่นจะมาทำทดแทนได้ง่ายๆนะครับเพราะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นเราควรจะต้องใช้โอกาสที่จะเจรจาเนี่ย ปกป้องสินค้าเกษตรของเราซึ่งเป็นของคนไทยแล้วก็จ้างงานคนไทยมากกว่า
อืม
นะครับสินค้าอื่นที่เป็นของคนอเมริกันของคนจีนของคนญี่ปุ่นหรือ
ครับ
อื่นใดที่มาตั้งในโรงงานแล้วก็มาจ้างคนไทยทำเล็กๆน้อยๆเนี่ย ผมว่าส่วนนั้นเนี่ย ให้ทางเจ้าของประเทศเขาดูแลไปน่าจะ
ค่ะ
ครับ
ประโยชน์กับเรานะครับ
ค่ะอาจารย์คะเมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงตัวคนไปเจรจา คือระดับนายกเรารัฐมนตรีต่างประเทศอะไรเนี่ยไม่ได้ไปเลยนะอาจารย์คือตอนนี้ก็วิเคราะห์กันไปว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องที่โดนจำกัดวีซ่าเข้าสหรัฐหรือเปล่าจากกรณีส่ง ชาวอุยกูร์กลับประเทศตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่าต่อให้นายกไปอาจารย์คิดว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากนี้หรือยังไงคะอาจารย์
ครับ
คือ ผมไม่อยากที่จะไปให้ความเห็นเรื่องนี้นะครับเพราะว่าผมไม่ทราบข้อเท็จจริงว่ามันมีเหตุผลอะไรที่รัฐมนตรีต่างประเทศไม่ได้ไปด้วย
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับ หรือว่ารัฐมนตรีหรือว่านายกรัฐมนตรีถ้าไปเนี่ยจะทำอะไรได้หรือเปล่าแต่ผมคิด
ครับ
อืม
ว่าทรัมป์เนี่ยเป็นคนถือยศถืออย่าง ใครก็ตามที่จะมาเจรจากับเขาเนี่ยต้องเลยเป็นระดับผู้นำเท่านั้น
อืม ครับ
อ๋อค่ะ
ที่เขาจะว่าคุยด้วยนะครับ
ค่ะ
เขาจะเปิดทำเนียบขาวคุยด้วยเนี่ยต้องเป็นผู้นำเท่านั้น
ครับ
อยู่ส่งเจ้าหน้าที่ไประดับรัฐมนตรีเนี่ยเขาไม่แคร์นะฮะ
อืม
ครับ
อืมค่ะ
คือเท่ากับไม่คือเขาไม่เห็นความสำคัญของคนเหล่านี้เลย
อื
ครับ
ต้องเสียดายที่เราส่งระดับนี้ไปครับ
ม อ๋อค่ะอาจารย์ดิฉันถามนิดหนึ่งค่ะอาจารย์คือในจดหมายที่ทรัมป์ส่งมาเนี่ยเขาบอกว่า36%เนี่ย
ครับ
ก็คือดูเหมือนว่ายังเป็นระดับอันเปอร์เซ็นต์ที่น้อยๆอยู่นะอันเนี้ยมัน
มันเป็นวิธีการขู่ครับ
จะสื่อนัยยะยังไงอาจารย์
มันก็เป็นการขู่
ค่ะ
คือจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าจากข้อมูลที่ประกาศมาแล้วเนี่ย
ครับ
อัตราจะอยู่ระหว่าง 25-40%
ครับ
25 ก็คือประเทศที่เป็นพันธมิตรกับเขาเคยร่วมมือชมท้ายมาด้วยกันเช่นญี่ปุ่นเกาหลี
ครับ
นะฮะจริงๆเราเนี่ยร่วมมือกับอเมริกาเนี่ยมากกว่ามาเลเซียสิ
ครับ
มาเลเซียยังแค่ 25% นะฮะ
อืม ค่ะ
อืม
แต่กลุ่มประเทศที่ไม่เป็นมิตรกับเขามากนักเช่นพม่าไอ้กัมพูชาหรือลาวก็ดีเนี่ย
อืม
โดน 60% นะฮะซึ่งเราเนี่ยคงไม่ใช่กลุ่มนั้นนะครับเพราะจริงๆฐานะของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
นะครับในหลวง เรารัชกาลที่ 9 เราก็ประสูติที่อเมริกาเหมือนกันนะเรา
ครับ
มี สัญญาพันธไมตรีกับอเมริกาอยู่ นั่นจริงๆเนี่ยเราควรได้รับการเกื้อกูลมากกว่านี้นะ
อืม
ครับ
อย่างผมว่า 25% เนี่ย น่าจะเป็นอัตราที่เหมาะสม
ครับ
แต่ถ้าจะให้เลือกเนี่ยครับผมก็คิดว่าเราควรจะเลือกปกป้องสินค้าเกษตรเรา
อืม
ครับ
อุตสาหกรรมเกษตรเราที่เป็นของคนไทยมากกว่า อะไรที่เป็นของต่างชาติที่มาทำในเมืองไทยก็ดูแลให้แต่ว่าถ้าถึงที่สุดแล้วต้องช่วยเนี่ยผมคิดว่าช่วยกลุ่มนี้ซึ่งก็ไม่ได้มากแค่
ครับ
7% ของการส่งออกที่ เราส่งไปอเมริกาเท่านั้นเองครับ
ครับอาจารย์พิสิทธิ์ครับเผอิญคุณพิชัยวันนี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าทางทีมไทยแลนด์ของเขาเนี่ยยังมีเวลาอีก1เดือนและจะมีการยื่นข้อเสนอเพิ่มเติมกลับเข้าไปอาจารย์มองว่าอะไรที่สหรัฐสนใจอยากให้จัดจะให้เราเปิดให้เขาเพื่อจะเขาจะลดภาษีให้กับเราอะครับ
คือผมคิดว่าเขามีประเทศที่ต้องเจรจาด้วย150ประเทศ
ครับ
นะฮะเขาไม่มีปัญญาหรือมีเวลาที่จะมานั่งคุยอะไรกับใครต่อใคร
ครับ
นะฮะและสุดท้ายเขาต้อง พยายามจะปั้นแต่งให้ประเทศต่างๆเนี่ยนะฮะเข้าสู่ในกรอบเขาที่ผมพูดนะฮะ
ครับ
ถ้าเป็นประเทศพันธมิตรก็จะให้ 25%
ครับ
อืม
ถ้าเป็นประเทศที่ไม่ใช่พันธมิตรก็ประมาณสัก 40% นะฮะเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยอัตราที่เราควรจะ
อืม
enjoy ควรจะต้องเป็น 25%
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย
อืม
เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคือให้ผู้นำเรา จริงๆก็คือนายก
ครับ
เดินทางไปคุยกับทรัมป์หน่อยเหมือนกับที่ประเทศอื่นเข้าไป นะให้เขารู้สึกว่าเราให้เกียรติเขาให้ความสำคัญ
ครับ
นะฮะผมก็เชื่อว่าระดับนี้ณเวลานี้เขาไม่มีเวลาที่จะมาดูแลกับเราครับ
อืม
ครับ
อืมอาจารย์คะแล้วตอนคืออย่างของเวียดนามเนี่ยมันมีตัว20%กับ40% 40%ที่เขาก็บอกชัดเจนถ้ามีการสวมสิทธิ์เข้าไปแต่ว่ารอบล่าสุดที่เขาประกาศมาเนี่ยมันไม่ได้มีบอกเฉพาะไอ้ตัวสวมสิทธิ์ตรงนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์นั่นหมาย
คือ
ถึงว่ามันรวมไปแล้วเหรอหรือยังไง
ตารางของเวียดนามยังไม่โผล่ขึ้นมาในตารางภาพรวม
ครับ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้ข่าวที่ปล่อยไปเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆเลยคืออย่างน้อยผมเชื่อประเทศพันธมิตรเนี่ยเขาคงให้ 25% จริงๆเนี่ยเวียดนามเนี่ยมีสงครามกับเขามาหลายสิบปี
ครับ ครับ
นะฮะเขาไม่น่าจะทีเวียดนามดีกว่าเรา
ครับ
อื ม
อาจารย์ครับผมถามเป็นความรู้นิดนึงเพิ่มผมยังมีความไม่เข้าใจนะครับคือเดิมทีสหรัฐมีการปรับภาษีเป็นภาษีเบสเนี่ย10%แล้วก็มี
อืม
reciprocal อีก36%เนี่ยถ้าเวลาคำนวณจริงๆคือคำนวณบวกกันหรือว่าเอา rate 36% rate เดียวเลยครับ
อันนี้คือความสับสนที่ตลาดยังมีอยู่ครับว่ามันไม่ชัดเจนนะฮะ
ครับ ครับ
ตราบใดที่การเจรจายังไม่ลงเอยนะฮะทุกอย่างยังปั้นแต่งได้อยู่
อืม
ครับ
นะผมเชื่อว่า ตอนนี้อเมริกาคงต้องอย่างน้อยเนี่ยครับ 25% เนี่ยเป็นพื้นฐานละ
ครับ
ได้
อืม
60% ต่างๆเนี่ยคงขยับขึ้นมาเป็น 25% นะอันนี้ผมเข้าใจเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่า จะพูดง่ายคือณเวลานี้ผมเชื่อว่าเขาเองก็ฝุ่นตลบ
ครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ใช่ครับ
ใครๆก็อยากจะเจรจาด้วยอาจารย์แม้แต่ประเทศพันธมิตรนะอย่างญี่ปุ่นที่โอ้โฮเรียกว่าไปคุยกันจะ 10 ครั้งได้
ยังโดนขึ้นภาษี ยังโดนขึ้นจากญี่ปุ่นเป็น25
ใช่ นี่ยังบวก
ครับ
ซึ่งเขาก็โกรธมากนะฮะ
อืม ค่ะ แล้วญี่ปุ่นตอนหลังเหมือนไม่ยอมงอให้เลยนะคือไม่ยอมอ่อนข้อให้ด้วยนะ
ใช่ ใช่ใช่
ปะทะฝีปากกันไปมาด้วยอาจจะเรื่องของข้าวเรื่องของยานยนต์ที่เป็นจุดเปราะบางที่ทรัมป์เอามาขู่เนี่ยนะคะอาจารย์
ใช่ใช่
เราแต่เวียดนามเนี่ยเวียดนามก็ยังขออภัยไม่ใช่เกาหลีใต้พันธมิตรอีกหนึ่งก็ยังคงเดิมอาจารย์มองคือถ้าเราจะดูตัวอย่าง2ประเทศนี้เนี่ย
ครับ
เรามีบทเรียนอะไรศึกษาจากเขาหรือเราควรจะศึกษาจากเวียดนามดีคะ
คือเราคงจะไม่มีอำนาจต่อรองมากเท่ากับเกาหลีหรือญี่ปุ่น
ครับ
อืม
นะครับ เราคือเราจะทำตัวกลางนักก็ไม่ได้นะฮะ
<chuckles>
ครับ
ขณะเดียวกันเราจะไปหงอเขาแบบเวียดนามก็ใช่ที่
ค่ะ
นะครับผมว่าทางที่ดีเนี่ยผู้นำสูงสุดของเราคือนายกจะเป็นใครก็แต่เนี่ยต้องวิ่งไปที่วอชิงตันไปขอคุยกับเขา
ค่ะ
ครับ
ว่าในส่วนของสินค้าเกษตรเนี่ยเราขอ เป็น 0% ได้ไหมถ้าจะส่งจากไทยไปนะ
ค่ะ
ฮะหรืออย่างเก่งก็แค่ 25% เท่ากับที่อื่น
ครับ
แค่นี้ผมคิดว่าก็น่าจะพอสมควรละเพราะว่า
อืม
อืม
สินค้าอื่นเนี่ยก็ปล่อยให้คนอื่นเขา
ค่ะ
ประเทศที่เป็นเจ้าของธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยเขาไปว่ากันเองก็ยัง
ครับ
ค่ะ
ได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้เรียกร้องอะไรมากครับก็อย่าไปให้อะไรมากผมคิดว่าประเทศไทยเราเนี่ยยังไงต้องปกป้องภาคเกษตรเป็นหลักอย่า
อืม ครับ
อา
ปล่อยให้หมูแดงเข้าประเทศไทยอย่างเด็ดขาด
อา
นะฮะอย่าปล่อยให้สินค้าเกษตรอื่นที่เรามีปัญหากับเขาเนี่ยนะครับเข้ามาเราปกป้องเฉพาะสินค้าเกษตรเราเนี่ยก็น่าจะดีครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้เท่าที่เปิดเผยออกมาเป็นข้อมูลเนี่ยคือเราจะได้รับผลกระทบจากสินค้าเกษตรแน่นอนเพราะว่าเหมือนกับว่าทาง ทีมไทยแลนด์เนี่ยเป็นการ ลดภาษีบางส่วนที่เป็นแบบว่าเสนอไปเนี่ยน่าจะเป็นสินค้าเกษตรด้วยอาจารย์มองว่าถ้า
อืม
ซึ่งไม่ควรจะยอมซึ่งไม่ควรจะยอม
เกิดจะส่ง ครับ ครับ
คนที่อยู่ในภาคเกษตรคุณต้องออกมา บอกกล่าวรัฐบาลว่าอย่าไปทำอย่างนี้ นะฮะรัฐบาลทำอย่างนี้ไม่ถูกก็เหมือนที่ญี่ปุ่นเขาไม่ยอมครับ
ค่ะ
เกาหลีใต้ก็คงจะไม่ยอมด้วยทุก
อืม
ครับ
ประเทศเขาก็ปกป้องสินค้าเกษตรโดยเฉพาะยิ่งEU เนี่ยจะยิ่งไม่ยอมได้
ครับ อืม
อืม อาจารย์แล้วถ้าเกิดว่าสถานการณ์แบบออกมาลักษณะเนี้ยอาจารย์คิดว่าการบ้านหลังจากเนี้ยที่ทีมไทยแลนด์เนี่ยควรจะรีบทำเร่งด่วนนอกเหนือจากส่งตัวผู้นำไปซึ่งตอนนี้ผู้นำของเราก็รักษาการอีกด้วยอาจารย์ คิดว่าควรจะทำยังไงดีคะ
คือหนึ่งต้องให้ทรัมป์เนี่ยเปิดทำเนียบขาวต้อนรับเรา
ครับ
รักษาการก็ได้เหรอคะอาจารย์
นะครับ พอผมไม่แน่ใจอันนี้ต้องไปดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย
อืม
ถ้าไม่ใช่ผู้นำไปเนี่ยไม่มีประโยชน์นะเพราะว่าไปเจอเจ้าหน้าที่เขาก็จะต้องพยายามเจรจาแบบหินที่สุด
ครับ
เพื่อให้ทรัมป์เนี่ยเขาเห็นว่างาน
อืม
ถ้าเจ้าหน้าที่ไปยอมเนี่ยทรัมป์ก็คงจะ
อืม
ไม่พอใจนะฮะผมคิดว่า
ครับ
อืม
ทรัมป์เองเขาอยากจะแสดงออกว่าเขาเป็นผู้นำเป็นคน พูดง่ายเป็นคนจั่วไพ่เป็นคนตัดสินใจนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะต้องพยายามที่จะ
ครับ
เอาเรื่องพวกนี้อยู่กับตัวแล้วก็อันที่ให้ 25% ขั้นต่ำกับ เอเชียก็คือทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นและมาเลเซียได้เนี่ยอย่างเราก็ไทยก็อยู่ในกลุ่มนี้จริงๆไทยเนี่ยอยู่ในฐานะที่น่าจะได้รับการดูแลมากกว่ามาเลเซียด้วยซ้ำ
ครับ ครับ
นะครับเราไม่เคยเป็นศัตรูกับเขาเลยเรา ทำงานกับเขามาโดยตลอดที่ผ่านมานะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นเบื้องต้นที่ต้องทำให้ได้
ครับ
แล้วก็ถ้าจะขอเนี่ยจริงๆสินค้าเกษตรเนี่ยมีสัดส่วนแค่ประมาณ 10% ของส่งออกไปอเมริกาเท่านั้นเอง
อืม
มันก็ไม่ได้มากมาย
ครับ
นะครับ
ค่ะอาจารย์ก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงเดือนพฤษภาคมนะมันมีข่าวใหญ่อะคุณก้องที่ว่าTrump
ครับ
Organization เนี่ยได้รับอนุญาตให้ไปสร้างรีสอร์ทสนามกอล์ฟในเวียดนามแล้วก็เหมือนกับเวียดนามก็เอาใจมากประเคนให้ทุกอย่างเงี้ยคือถ้าเทียบกับบ้านเราเนี่ยคือเราจะต้องทำถึงขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ไหมคะอาจารย์
คงไม่ได้ครับของเรา ถึงขั้นนั้นผมคิดว่า ประเทศไทยก็คงต้อง พูดง่ายคือ มีศักดิ์ศรีพอสมควรนะฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็ ยังไงเจ๊เนี่ยครับถึงจุดหนึ่งเนี่ย ผมเชื่อว่าเรื่องอย่างนี้ก็คงจะถึงจุด ลงเอย เพราะว่าอเมริกาจะมาเล่นง่ายครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ไปนาน คงจะไม่ได้
ครับ
มันจะเจอวิกฤตเศรษฐกิจนะครับเจอปัญหาเรื่อง
อืม ค่ะ
การไม่มีสินค้าขายในอเมริกาซึ่งจะเป็นเรื่องการเมืองที่รุนแรงมากดังนั้นสุดท้ายอเมริกาต้องพยายามสรุปจบกับ150ประเทศ
ครับ
นะจะมา มีเรื่องราวเล็กน้อยกับประเทศประเทศหนึ่งมากมายคงไม่ได้
ครับ
เพราะว่าจริงเรื่องใหญ่เขาสุดก็คือเรื่องจีนมากกว่า
ค่ะ
ครับ
อาแหมพูดเรื่องนี้เข้าทางเลยอาจารย์เรื่อง
ครับ
BRICS สักนิดหนึ่งนะคะอาจารย์
ครับ
BRICS เนี่ยเมื่อเช้าทรัมป์เพิ่งออกมาบอกนะว่าประเทศ BRICS เนี่ย ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเกี่ยวกับภาษีแม้ว่าไม่ได้เอ่ยชื่อประเทศโดยตรงก็ตามเดี๋ยวจะเจอภาษี 10% แล้วไทยเราเนี่ยเพิ่งจะเข้าเป็นหุ้นส่วน
เป็น partner
มีรูปคุณจิราพรสินธุไพร
ครับ
ไปจับมือกับประธานการประชุมนะคะที่บราซิลเนี่ยอาจารย์ว่าเรื่องนี้มันอยู่ในเหตุผลด้วยไหมที่เราโดน 36%
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการด้อย ความรอบคอบของผู้นำไทยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ว่าในสถานการณ์ตอนนี้ ไปทำเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร ขณะผู้นำจีนยังไม่ได้ไปเลยงานนี้
อืม
ครับ
นะเพราะนั้น
อืมๆ
นี่ก็เป็นบทเรียนอันหนึ่งแต่ว่าก็อย่าให้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมามากนักนะพยายาม play down ลงไป
ครับ
น่าจะดีกว่าแล้วก็
อืม
หันหน้าไปเจรจากับเขาเรื่องสินค้าเกษตรเนี่ยเป็นหลักนะครับ
อืมค่ะอาจารย์ส่งท้ายสักนิดหนึ่งนะคะในฐานะ ประชาชนคนทั่วไปอย่างเราเนี่ยเห็นหลายคนก็ตกอกตกใจนะคุณก้องไม่ว่าจะภาคธุรกิจประชาชนทั่วไปก็ตกใจกับเรื่องนี้นะว่าเอ๊ะแล้วต่อไปเราจะมีชีวิตอะไรกันอยู่ได้อย่างไรในโดยเฉพาะในการดำเนินธุรกิจข้าวของอะไรมันจะแพงขึ้นไหมหรือมันจะส่งผลกระทบต่ออาชีพของแต่ละคนอย่างไรอาจารย์อยากจะฝากอะไรส่งท้ายตรงนี้สักนิดเชิญค่ะ
ครับ
ครับก็ โลกข้างหน้านี้คงจะเป็นโลกที่มีความไม่แน่นอนสูงนะครับ
ครับ
ในเรื่องของเศรษฐกิจเพราะว่าปัญหาเรื่องของไอ้ตัว ทาริฟหรือการปกป้องสินค้า ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความรุนแรงมากขึ้น
ครับ
นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ผมก็อยากจะให้ความหวังเล็กน้อยนะครับว่าถึงแม้เราจะมีอัตราภาษี ที่สูงกว่า มาเลเซีย ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะส่งออกไปไม่ได้เลยเพราะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมาเลเซียก็ไม่ได้มีสินค้าที่เราจะส่งออกอย่างเช่นข้าวไทยก็ดี
ครับ
นะครับหรือยางพาราก็ดี นะฮะต่อให้อัตราภาษีไทยเนี่ยจะแพงกว่ามาเลเซียเนี่ย สินค้าไทยยังไงเสียเนี่ยก็ไม่มีที่ไหนในโลกที่จะผลิตข้าวไทยหรือยางพาราได้เท่ากับที่เมืองไทยผลิตนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอาจจะมีผลกระทบบ้างนะซึ่งเรื่องของการส่งออกจะมีราคาแต่สุดท้ายเนี่ยคนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือคนอเมริกัน
ครับ
ที่เป็นผู้บริโภคที่ต้องรับภาระนะครับคนไทยเราเองเนี่ยโชคดีที่สัดส่วนของสินค้าโดยเฉพาะสินค้าเกษตรในการส่งออกไปอเมริกาทั้งหมดมีแค่ 2% เท่านั้นเองที่เป็นเกษตรที่เหลือเนี่ยเป็นสินค้าอุตสาหกรรม
ครับ
แล้วก็เป็นสินค้าที่
อืม
จำนวนไม่น้อยเลยนะที่มาจากจีนแล้วก็มาพักยี่ห้อไทยแล้วก็ส่งต่ออเมริกา
ครับ
ซึ่งตัวอันหลังเนี่ยผมคิดว่าจีนเนี่ยจะต้องอยู่ในฐานะที่ลำบากกว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ในสถานการณ์อย่างนี้ผมคิดว่าประเทศไทยเรายัง น่าจะดูแลกันได้ดีเพียงแต่ว่าขอให้มีแนวความคิดให้ดีครับว่า ในการเจรจาระดับนี้ผู้นำเราต้องมีบทบาทนะครับต้องเข้มแข็งแล้วก็ใช้ความรอบคอบ
ครับ
อืม ค่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะอาจารย์พิสิทธิ์ลี้อาธรรมนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
ยินดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคุณก้อง
ครับก็อาจารย์ยังมองเรื่องของ มิติ การเจรจามากกว่าในทางเทคนิคเนี่ย
อืม
คือต้องส่งนายกไปแต่ว่าเรื่องเนื้อในเรื่องไส้ในของตัวพิกัดสินค้าเนี่ยขออาจารย์ขอแค่อย่างเดียวว่าขอให้คุ้มครองสินค้าเกษตรของเราอย่าไปยอมเขาแค่นั้นเอง
อืม อืม
อันอื่นเนี่ยเดี๋ยวให้ไป หอการค้าของแต่ละประเทศเขาไปจัดการเอาเองนะเพราะว่าเข้าใจว่าสินค้าที่ส่งไปสหรัฐที่กระทบอ่ะก็คือสินค้าของผู้ผลิต อเมริกานี่แหละที่ส่งกลับไปนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็อาจารย์มองว่ายังไงต้องคุ้มครองภาคเกษตรเป็นหลักนะฮะ
แต่ก็สังเกตนะคุณก้องก็มีการสังเกตกันจริงๆว่าครั้งเนี้ย
ครับ
รัฐมนตรีต่างประเทศไม่ได้ไปนะ
ครับ
นายกก็ไม่ได้ไป
ส่งทีมคุณพิชัยคนเดียว
คือเป็นทีมคุณพิชัย
ฮะ
นะคะแล้วก็ไปคือคาดหมายว่ามันน่าจะเกี่ยวหรือเปล่ากับการถูกแบนวีซ่าครั้งนั้นนะ
ครับ
ที่ส่งคนชาวอุยกูร์กลับประเทศ
ใช่ ใช่ นะฮะก็อาจจะมี
ก็เลยไม่ เห็นการแสดงความสามารถ <laughs> แต่เอาจริงๆความเห็นดิฉันไม่รู้ว่าไปเองแล้วมันจะได้มักได้ผลอะไรบ้างโอเคอาจจะได้ในแง่ของความการให้เกียรติหรือความรู้สึกอะไรอะแต่ว่าถ้าด้วยตัวคุณแพทองธารแล้วไม่แน่ใจ
ไม่งั้นนายกนั่นต้องไปเองนะ ครับ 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 อืม คือถ้าที่อาจารย์พูดอ่ะ มันเหมือนกับนักวิชาการหลายคนพูดพี่ไพศาลก็เคยพูดแบบว่าคือทรัมป์อ่ะเขาวางตัวเป็นจักรพรรดิ
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยเขาอยากเห็นผู้นำต่างๆของโลก
จักรพรรดิด้วยการมา
มาผู้นำต่างๆเนี่ยมาสยบต่อเขา เขาต้องการภาพนั้น
อื
คืออันนี้คืออาจารย์ก็มองมาประเด็นนั้นเหมือนกันว่าเขาต้องการคนระดับผู้นำประเทศ
ม อืม อื
มา
ม
พูดคุยมายินยอมมาเจรจา
อืม ค่ะ
นะฮะ
ก็คุณพิชัย เนี่ยได้พบกับเจมิสันเกรียร์นะผู้แทนการค้าสหรัฐแล้วก็อาจจะเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังหรือว่าอาจจะเป็นรัฐมนตรีคลังอีกคนหนึ่งดิฉันไม่แน่ใจนะแต่
ครับ ครับ
ก็คือไม่ใช่ระดับประธานาธิบดีนะคะ
ครับ